ใจที่ปล่อยวางได้คือใจที่เป็นอิสระ เมื่อเรายังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคน สถานที่ เหตุการณ์ ความทรงจำ หรือแม้แต่ความคิดของตนเอง ใจเราก็เหมือนถูกผูกไว้ด้วยเชือกแห่งความหลง ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ เชือกนั้นก็รัดแน่นขึ้นเท่านั้น การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการหนี ไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหรือไม่สนใจโลก แต่หมายถึงการเข้าใจโลกตามความจริง แล้วอยู่กับโลกโดยไม่ให้สิ่งใดควบคุมใจเราได้ ความทุกข์เกิดจากการยึด ทุกข์ทั้งหลายที่มนุษย์ต้องเผชิญนั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกแท้จริง แต่เกิดจากการยึดภายในใจของเราเอง เรายึดว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้น เรายึดว่าเราควรได้อย่างนี้ เรายึดว่าชีวิตควรเดินตามที่เราคิด แต่เมื่อโลกได้ไม่เป็นตามนั้น ใจก็เกิดความกระวนกระวาย หวั่นไหว และไม่ยอมรับความจริง ผู้ที่ปล่อยวางได้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความรู้สึก หากแต่เป็นผู้ที่รู้เท่าทันความรู้สึก เห็นอารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เหมือนคลื่นบนผิวน้ำที่พัดมาแล้วผ่านไป ไม่จำเป็นต้องต้าน ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง เพียงมองด้วยด้วยใจที่สงบ การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนอิสระให้ใจ หลายคนกลัวคำว่าปล่อยวาง เพราะคิดว่ามันหมายถึงการสูญเสียที่รัก หรือการไม่ผูกพันกับใครอีกเลย แต่แท้จริงแล้ว การปล่อยวางคือการรักอย่างเข้าใจ ไม่ยึด ไม่บังคับ ไม่ครอบครอง เราอยู่กับสิ่งนั้นด้วยใจที่เปิดกว้าง รู้ว่าทุกสิ่งมีวันมาและไป ไม่ว่าเป็นความสุขหรือความทุกข์ ล้วนมีวาระของมันเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆคคลาย ไม่เหนื่อยกับดิ้นรน ไม่ทุกข์กับการสูญเสีย เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราแท้จริง ทุกสิ่งเพียงแค่ผ่านมาให้เราเรียนรู้และเติบโต ผู้ที่ปล่อยวางได้ย่อมอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลง ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดคงที่ ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงเสมอ ทั้งรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และแม้แต่ความคิดของเราเอง แต่ใจที่ปล่อยวางแล้วย่อมไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เพราะเข้าใจว่ามันคือธรรมดาแห่งโลก เหมือนภูเขาที่ตั้งมั่นท่ามกลางลมพายุ ไม่ว่าลมจะแรงเพียงใด ภูเขาก็ยังคงอยู่เช่นนั้น ใจของผู้รู้ ผู้เห็น ผู้ปล่อยวาง ก็เป็นเช่นเดียวกัน อิสรภาพของใจอยู่ที่การไม่ยึด อิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เรามีสิ่งใดมากขึ้น แต่อยู่ที่เราถอดพันธนาการออกจากใจได้มากขึ้น ไม่มีความอิจฉา ไม่มีความโลภ ไม่มีการเปรียบเทียบ ไม่มีความต้องการให้โลกต้องเป็นอย่างที่ใจคิด เมื่อสิ่งเหล่านี้ค่อยๆเบาบางลง ใจก็จะโปร่งเบา เหมือนนกที่หลุดจากกรง เหมือนน้ำที่ไหลไปตามทางโดยไม่ติดขัด ปล่อยวางไม่ได้หมายถึงหมดแรง แต่คือการวางใจในทางธรรม เมื่อเราทำดี พยายามแล้วเต็มที่ ก็วางลงที่ผล อย่าแบกไว้ให้ใจหนัก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักวาง รู้จักรอ รู้จักยอมรับ เมื่อใจยอมรับความจริงได้ ความสงบก็ปรากฏขึ้นเอง ใจที่เป็นอิสระคือใจที่อยู่กับปัจจุบัน ผู้ที่ปล่อยวางแล้วย่อมไม่ห่วงอดีต ไม่กังวลอนาคต แต่อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ทุกลมหายใจคือของขวัญ ทุกช่วงเวลาคือบทเรียน ทุกการสูญเสียคือการเติบโต เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความสงบก็เกิดขึ้นเอง ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องแสวงหา เพราะใจที่สงบไม่ได้ที่สถานที่ แต่อยู่ที่การไม่ยึดอะไรเลย ใจที่ปล่อยวางได้ คือใจที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง อิสระจากความกลัว อิสระจากความยึดมั่น อิสระจากการดิ้นรนเพื่อให้โลกเป็นอย่างใจต้องการ เมื่อใจหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหลายเช่นนี้ แม้โลกยังคงหมุน แม้ชีวิตยังคงเปลี่ยน แต่ใจกลับนิ่ง สงบ และเป็นอิสระอย่างแท้จริง ใจของมนุษย์นั้นมีพลังมาก หากใจสงบ โลกทั้งโลกก็สงบ แต่ถ้าใจยังไม่รู้จักวาง โลกที่เห็นก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์และความวุ่นวาย การปล่อยวางไม่ได้เกิดจากคำสอนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเห็นตามจริง เมื่อเห็นความจริงของใจอย่างถ่องแท้ ใจก็จะคลายออกจากความยึดมั่นโดยธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องฝืน การเห็นความจริงของใจ หมายถึงการมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเรานั้นไม่เที่ยง อารมณ์ที่เคยสุข วันหนึ่งก็จาง ความเศร้าที่เคยเจ็บ วันหนึ่งก็หาย ความรักที่เคยแน่นแฟ้น วันหนึ่งก็เปลี่ยน ความเกลียดที่เคยแรงกล้า วันหนึ่งก็อ่อนลง ทุกอย่างล้วนไหลไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดคงที่ เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็ไม่โกรธ ไม่หลง ไม่หวง ไม่ห่วง เพราะรู้ว่ามันเป็นเพียงอาการของใจที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ความเข้าใจที่ทำให้ใจเบา เมื่อเราเข้าใจว่าความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โลก แต่อยู่ที่การยึดของใจ ใจก็เริ่มเบา เหมือนคนที่เคยหอบของหนักไว้แต่ไม่รู้ตัว พอมีใครบอกให้วาง ก็พบว่าตัวเองเบาขึ้นทันที ไม่ใช่เพราะของหายไป แต่เพราะเราไม่แบกมันไว้อีกต่อไป ใจที่วางแล้วย่อมไม่ดิ้นรน ไม่ต้องการควบคุมสิ่งใด ไม่ต้องคอยให้คนอื่นเป็นอย่างใจหวัง เพราะรู้ว่าโลกไม่อาจเป็นไปตามใจได้ทั้งหมด ความเข้าใจนี้เองคือประตูแห่งอิสรภาพ เมื่อเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ใจก็ไม่ต่อต้านสิ่งใดอีกต่อไป เห็นทุกอย่างเป็นธรรมดา เป็นไปตามเหตุปัจจัย และอยู่กับมันได้อย่างสงบ ความสุขที่ไม่ต้องแสวงหา คนทั้งหลายใช้เวลาทั้งชีวิตแสวงหาความสุข แต่ไม่รู้ว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้สิ่งที่ต้องการ แต่อยู่ที่การวางจากสิ่งที่ก่อให้เกิดความอยากนั้นต่างหาก เมื่อมีความอยากใจย่อมไม่สงบ ยิ่งอยากได้มากเท่าไร ความกลัวที่จะเสียก็เพิ่มมากเท่านั้น แต่เมื่อใจเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนไม่เที่ยง ไม่อยู่ในอำนาจของเรา ความอยากก็ลดลง ความสุขที่แท้จริงจึงปรากฏ เป็นความสุขที่ไม่ต้องพึ่งเงื่อนไขภายนอก เป็นความสุขที่เกิดจากความเข้าใจ ความสงบ และความพอเพียงในใจตนเอง ความสุขเช่นนี้ไม่ใช่ความสุขของการครอบครอง แต่เป็นความสุขของการรู้จักพอ รู้จักปล่อย รู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ การเรียนรู้จากความทุกข์ ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยสอนให้เรามองเห็นตัวเองอย่างแท้จริง หากไม่มีความทุกข์ เราก็จะไม่รู้ว่าความสุขที่แท้เป็นอย่างไร หากไม่มีการสูญเสีย เราก็จะไม่รู้จักคุณค่าของการมีอยู่ เมื่อมองความทุกข์ด้วยใจที่ไม่หลบ ไม่ผลัก ไม่กลัว เราจะพบว่าความทุกข์นั้นเป็นเพียงสัญญาณที่เตือนให้เรากลับมาดูใจ กลับมารู้ว่ามีสิ่งใดยังยึดอยู่ มีสิ่งใดที่ยังไม่วาง เมื่อเห็นเช่นนั้น ความทุกข์ก็กลายเป็นทางให้เราเติบโต กลายเป็นบันไดให้เราขึ้นสู่ความสงบ ทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสิ่งที่ควรเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ใจก็จะไม่ต่อต้านความจริงอีกต่อไป การยอมรับคือรูปแบบหนึ่งของการปล่อยวาง การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่หมายถึงการเห็นความจริงโดยไม่เถียงกับมัน ใจที่ยอมรับได้คือใจที่เห็นว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุ ผลก็หมด ไม่มีอะไรต้องโทษ ไม่มีใครต้องรับผิดแท้จริง ทุกสิ่งเป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่เกิดและดับ เมื่อยอมรับความจริงเช่นนี้ เราจะไม่เปลืองพลังกับการต่อต้าน ไม่เหนื่อยกับพยายามเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ แต่จะใช้พลังนั้นมาพัฒนาใจ ให้รู้จักวาง ให้รู้จักเข้าใจ และให้รู้จักอยู่กับสิ่งที่เป็นไปโดยไม่ทุกข์ ใจที่นิ่งไม่ใช่ใจที่เฉย บางคนเข้าใจผิดว่า การปล่อยวางคือการไม่สนใจ ไม่รับผิดชอบ หรือไม่รู้สึกอะไรเลย แต่แท้จริงแล้ว ใจที่ปล่อยวางคือใจที่นิ่งด้วยปัญญา ไม่ใช่เฉยด้วยความกลัว ผู้ที่มีใจปล่อยวางยังคงทำสิ่งที่ควรทำ พูดสิ่งที่ควรพูด แต่ไม่ทุกข์กับผลที่เกิดขึ้น เพราะรู้ว่าทุกสิ่งมีทางของมันเอง ใจที่นิ่งไม่ใช่ใจที่หนีโลก แต่คือใจที่อยู่กับโลกได้อย่างไม่หวั่นไหว เหมือนดอกบัวที่อยู่ในโคลนแต่ไม่เปื้อนโคลน ใจที่เข้าใจธรรมะก็อยู่ท่ามกลางโลกแต่ไม่เปื้อนโลก เมื่อใจไม่ยึด โลกทั้งใบก็เบา ในวันที่ใจยังยึด ทุกสิ่งรอบตัวดูเป็นภาระ แต่เมื่อใจวาง ทุกอย่างกลับดูเบาเหมือนขโนนก เราไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนใจที่มองโลก เมื่อใจไม่ยึด โลกทั้งใบก็กลายเป็นสถานที่แห่งความสงบ ไม่มีใครทำร้ายเราได้มากเท่าความคิดของเราเอง ไม่มีใครผูกเราไว้แน่นเท่าใจที่ยังไม่วาง แต่เมื่อใจเข้าใจว่า ไม่มีอะไรต้องเป็นของเรา ทุกสิ่งก็ไหลไปตามธรรมชาติ โรคที่เคยหนักก็กลายเป็นเบา ชีวิตที่เคยทุกข์ก็กลายเป็นสงบ ปล่อยวางแม้แต่ความดี แม้แต่ความดีหากยึดมากไป ก็กลายเป็นพันธนาการได้เช่นกัน ผู้ที่ยึดมั่นในความดีโดยไม่เข้าใจ อาจกลายเป็นผู้ตัดสินผู้อื่น อาจมองโลกด้วยความคับแคบ เพราะเห็นว่าตนถูกเสมอ ความดีแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องประกาศ แต่เป็นความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นในใจโดยไม่ต้องโอ้อวด การทำดีแล้ววางดีไว้ ไม่เอาดีมาเป็นตัวตน ไม่ถือดี ไม่ยึดดี จึงเป็นความดีที่บริสุทธิ์จริงๆ ผู้ที่ปล่อยวางแม้แต่ความดี คือผู้ที่หลุดพ้นจากความยึดในทุกมิติ ใจเช่นนั้นจึงเป็นอิสระอย่างแท้จริง เมื่อใจถึงความว่าง ใจที่ปล่อยวางจนถึงที่สุด จะสัมผัสความว่างที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความว่างจากการปรุงแต่ง ว่างจากการแบ่งแยก ว่างจากการยึดถือ ว่างจากคำว่า ฉัน และของฉัน เมื่อใจว่างเช่นนี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมเป็นไปอย่างที่มันเป็น ไม่มีผู้ถูกกระทำ ไม่มีผู้กระทำ มีเพียงธรรมชาติที่ดำเนินไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น และในความว่างนั้นเองคือความอิสระที่แท้ ความสงบที่แท้ และความหลุดพ้นที่แท้ แต่คือใจที่รู้เท่าทันความรู้สึกนั้นอย่างไม่หลงไปตามมัน เมื่อสุขก็รู้ว่านี่คือสุข เมื่อทุกข์ก็รู้ว่านี่คือทุกข์ เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อรักก็รู้ว่ารัก เพียงแค่รู้ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องหนี เพราะในความรู้เท่าทันนั้นเอง คือจุดที่ใจเริ่มเป็นอิสระ ความทุกข์ของมนุษย์จำนวนมากเกิดจากการไม่รู้เท่าทัน เรามักจะหลงเข้าไปในอารมณ์ หลงไปในเรื่องราว หลงไปในภาพจำ จนลืมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนั้นก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ต้องเชื่อมันทั้งหมด ไม่ต้องให้มันนำทางชีวิต ใจที่รู้เท่าทันจะค่อยๆเห็นว่า ความโกรธต้องสู้ก็หาย ความกลัวต้องหนีก็จาง ความเศร้าต้องรีบแก้ก็จะเบาบางไปเอง เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นเพียงเพื่อให้เราเห็นและเรียนรู้จากมัน การไม่ต่อต้านคือการวางอย่างลึกซึ้ง การปล่อยวางที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการหนีหรือการละทิ้ง แต่เกิดจากการไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้น ใจที่ยังไม่เข้าใจจะรีบผลักออก แต่ใจที่เห็นธรรมจะยอมรับว่า ทุกข์ก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง เป็นครูที่มาเตือนให้เราหยุดดูใจ เมื่อไม่ต่อต้าน ความทุกข์ก็ไม่โต เมื่อไม่สู้กับความโกรธ ความโกรธก็ไม่ขยาย เหมือนไฟที่ไม่มีเชื้อ มันย่อมดับเอง ผู้ที่เข้าใจธรรมย่อมไม่เสียพลังชีวิตไปกับการผลักสิ่งที่ไม่ชอบ แต่จะใช้พลังนั้นมารู้ มามอง มาฟังสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ จนวันหนึ่ง ความทุกข์ที่เคยใหญ่โต จะเหลือเพียงเสียงลมผ่าน เบาและว่าง ใจที่นิ่งคือใจที่เห็น ในยามที่ใจนิ่ง ใจจะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนกว่าที่เคย เพราะเมื่อคลื่นน้ำหยุดนิ่ง ภาพที่สะท้อนในน้ำย่อมชัด แต่เมื่อใจวุ่นวาย สิ่งที่เห็นก็จะบิดเบือน ใจที่นิ่งไม่ใช่ใจที่ฝืนให้นิ่ง แต่คือนิ่งเพราะเข้าใจว่า สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ไม่ต้องไปผลัก ไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไปตัดสิน เมื่อใจนิ่ง ใจจะมองเห็นว่า สิ่งที่เราเคยเรียกว่าเขา หรือเรา แท้จริงแล้วก็เป็นเพียงกระแสแห่งความคิด สิ่งที่เรียกว่าปัญหา ก็เป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไป ใจที่เห็นตามจริง จึงนิ่งอย่างมีปัญญา และนิ่งเช่นนั้นเอง คือความสงบที่แท้จริง การอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ผู้ที่ปล่อยวางได้ย่อมอยู่กับปัจจุบันโดยสมบูรณ์ ไม่ห่วงอดีต ไม่หวังอนาคต เพราะรู้ว่าตอนนี้เท่านั้นที่เป็นจริง อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยังไม่มีอยู่จริง มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เราสัมผัสได้ แต่ใจของคนส่วนใหญ่กลับหลงไปในอดีต คิดถึงสิ่งที่พลาด คิดถึงความผิดหวัง หรือไม่ก็วิ่งไปในอนาคต หวังว่าจะได้ในสิ่งที่อยาก ใจจึงไม่เคยได้พัก ไม่เคยได้สงบ เมื่อใจกลับมาที่ปัจจุบัน กลับมารู้ลมหายใจ กลับมารู้กายรู้ใจตามจริง เราจะพบว่าชีวิตนั้นไม่ซับซ้อนเลย ความสุข ความสงบ และความพอใจ อยู่ตรงนี้เสมอ ไม่เคยหายไปไหน ใจที่ไม่เปรียบเทียบ อีกหนึ่งรากของความทุกข์คือการเปรียบเทียบ เมื่อเห็นคนอื่นดีกว่า ใจก็เศร้า เมื่อเห็นตนเองดีกว่า ใจก็หลง เมื่อเปรียบเทียบมากเท่าใด ใจก็ห่างจากความสงบมากเท่านั้น ผู้ที่รู้จักวางการเปรียบเทียบ ย่อมพบความอิสระในใจ เพราะเขาเข้าใจว่า แต่ละชีวิตมีเส้นทางของตนเอง ไม่มีใครสูงกว่า ไม่มีใครต่ำกว่า เพียงแต่แต่ละคนกำลังเดินอยู่บนทางที่เหมาะกับตนเองในเวลานั้น เมื่อไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ใจก็คลายจากการแข่งขัน ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องแสวงหาเพื่อเอาชนะ เพียงแค่ทำสิ่งที่ควรทำให้ดีที่สุดด้วยใจสงบ เท่านี้ใจก็อยู่ในอิสรภาพแล้ว การเห็นความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงเสมอ แม้แต่สิ่งที่เราคิดว่าแน่นอนที่สุดก็ไม่คงอยู่ สุขเกิดขึ้นแล้วดับ ทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับ ชีวิตเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุด เมื่อเห็นความไม่เที่ยงอย่างลึกซึ้ง ใจก็จะไม่หลงยึดสิ่งใดอีก เพราะรู้ว่า สิ่งนี้ก็จะผ่านไป ไม่ว่ามันจะสุขหรือทุกข์ จะดีหรือร้าย จะชอบหรือไม่ชอบ มันก็ไม่อยู่กับเราไปตลอด ผู้ที่เห็นความไม่เที่ยงชัด ย่อมรู้จักใช้ชีวิตอย่างเบา ไม่ประมาท แต่ก็ไม่กังวล ไม่เร่ง แต่ก็ไม่หยุดนิ่ง อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ และวางใจในธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง การให้อภัยคือการปล่อยวาง ใจที่ยังโกรธคือใจที่ยังผูกไว้ แต่ใจที่ให้อภัยคือใจที่ตัดเชือกแห่งความทุกข์นั้นได้ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเห็นว่าผู้กระทำไม่ผิด แต่คือการหยุดแบกสิ่งนั้นไว้ในใจ เพราะการเก็บความโกรธไว้นานๆ ก็เหมือนการถือถ่านไฟร้อนๆ เราจะเป็นฝ่ายถูกเผาเองก่อนใคร เมื่อให้อภัยใจจะเบา เมื่อไม่ถือโทษใจจะสงบ เพราะแท้จริงแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อให้ใจเราเป็นอิสระจากพันธนาการของความเจ็บปวด การสละตัวตน รากลึกที่สุดของการยึดมั่นคือการยึดตัวตน เรายึดว่ามีเราที่ต้องชนะ เราที่ต้องถูก เราที่ต้องได้ เราที่ต้องสำคัญ แต่เมื่อพิจารณาลึกลงไป จะพบว่าเรานี้เองคือภาพลวงตา ร่างกายเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดคงที่ให้เรียกว่าเราได้เลย เมื่อเห็นตามจริง ใจจะค่อยๆคคลาย ไม่ต้องปกป้องตัวตนที่ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป และในวันที่ตัวตนหายไป ความสงบที่แท้จะปรากฏ เพราะผู้ที่ทุกข์คือผู้ที่ยังยึดว่ามีฉันอยู่ แต่เมื่อไม่มีฉันแล้ว ใครจะทุกข์ ความว่างที่เต็มไปด้วยความกรุณา ใจที่ว่างไม่ได้ว่างเปล่า แต่ว่างจากความยึด ว่างจากความเห็นแก่ตัว ในความว่างนั้นเองมีความเมตตาอันบริสุทธิ์เกิดขึ้น เพราะเมื่อไม่มีฉัน ไม่มีเธอ เราจะเห็นทุกชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกัน จะไม่อยากเบียดเบียน ไม่อยากทำร้าย แต่จะอยากช่วย จะอยากเข้าใจ จะอยากแบ่งปัน ใจที่ปล่อยวางได้จนว่างเช่นนี้ จึงไม่ใช่ใจที่เฉยชา แต่เป็นใจที่อบอุ่น อ่อนโยน และอิสระ ความอิสระที่แท้ อิสระที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การไปไหนได้ตามใจ แต่คือการที่ใจไม่ถูกครอบงำด้วยสิ่งใด ไม่ถูกความโลภครอบงำ ไม่ถูกความโกรธเผาไหม้ ไม่ถูกความหลงพาให้หลงทาง เมื่อใจหลุดจากสิ่งเหล่านี้ แม้ร่างกายจะอยู่ในโลกเดิม แต่ใจจะอยู่ในอีกภพหนึ่ง ภพแห่งความสงบ ภพแห่งความสว่าง ภพแห่งอิสรภาพ และนี่เองคือใจที่ปล่อยวางได้ คือใจที่เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์